อะละละละ อย่างนี้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้องปะแมงหยังฮู้อยู่หลังบ้านเฮานะ แล้วก็เอามาต้มหื้อป้อกิ๋นนี่ เป๋นได เป๋นได เขี้ยวกูก็คับบ่ดีแต๊ เหมาะเน่อ
ย้อนเวลาไปก่อนหน้านี้
ผมเตียวอยู่ในสวนปกติ หยังบ่ฮู้วับวับแวมแวม เฮ้ย หยังฮะ ต๋าใสมงมง พ่อผมอยู่ โอ้ ผมไปดีกว่า เอาจอดรถไว้ลอฮะ ผมหันจะอี้ผมก็บ่รีรอ ผมก็ฟั่งล่นเข้าใส่กะ อะหยังบ่ฮู้ มันมีขน ฟั่งเปียตี๋นมันนะ กั๋วมันบิน เออ มื้อแลงนี่คิงมีของกิ๋นแล้วบ่เฮ้ย ฟั่งล่นเอาไปหื้อเมีย เมียยุ่มหัวเหียกำ
โอ้ คิงไปเอาไก่บ้านใผมาเนี่ย
เออ เป๋นไก่กะ ขาวยงๆ อยู่ต้นมะม่วงฮะ ก็นึกว่าอะหยัง
ก่อนอื่นก็เอาไก่มาล้างทำความสะอาด แล้วก็ตูบจะไคร้ ข่า หอมแดง แล้วก็พริก ใส่หม้อขางเลยครับ พอน้ำเดือดก็ใส่ไก่ไปเลย
มีเต้าใดใส่หื้อหมด ต้มไปเรื่อยๆ พอไก่สุก ปรุงรสตามใจชอบนะครับ ใส่มะนาว น้ำป๋า ผงชูรส รสดีใส่เข้าไปนะครับ ปิดท้ายด้วยผักชีโรยหน้า หอมขึ้น ลืนน้ำลายออกๆ เด้อ ไป แม่มานกิ๋นข้าว ข้าขอตี๋นก่อนละ ตี๋นไก่
เปิ้นมักตับมักไต อันนี้มักตี๋นไก่เข้า